บ่อยใช่ไหมคะ ถ้าสนิทสนิทกันก็อาจจะเป็น hey hi อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือการพูดกับเพื่อนๆใช่ไหม hi อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็หรืออาจจะพูดเป็นในลักษณะของสภาพอากาศใช่ไหมคะ แต่ละวันเนาะ ตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็น เราก็จะอาจจะตอนเช้าเนี่ยเราจะใช้คำว่า good morning ซึ่งมีนักศึกษาบางคนเนาะใช้คำว่า good morning นะคะ ก็ใช้ได้เนาะ ถ้าเราเจอกันในช่วงบ่ายเราก็จะใช้คำว่า good afternoon นั่นเอง แล้วก็ถ้าเราเจอกันในช่วงเย็นเราอยากจะทักทายสักหน่อยเราก็จะพูดว่า good evening เนี่ยค่ะ เห็นไหมตรงนี้เนาะเห็นเมาส์คุณครูใช่ไหมคะ อันนี้อ่านว่า evening ซึ่งแปลว่าตอนเย็นนั่นเองเนาะนอกจากทักอย่างนี้ปุ๊บเราอาจจะใช้ในลักษณะว่าทักในลักษณะว่าอ๋อสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะคะ มันอาจจะเป็นประโยคที่เป็นคำเฉพาะเนาะซึ่งหมายความว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะคะ ก็อย่างเช่นประโยคที่3นี่นะคะ What's going on What's going on ทุกคนลองออกเสียงตามสิพร้อมกันนะคะ What's going on ลองค่ะ What's going on แปลว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอย่างนี้เนาะวันนี้มันเป็นประโยคที่เราสามารถทักทายกันได้นะคะ หรืออาจจะพูดคำถัดไปนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะใช้เลยนะ ทุกคนอาจจะเลคเชอร์ไว้นะคะ จดไว้ว่าบางทีโอ๊ย Good morning มันเชยไปแล้วอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าได้ยินบ่อยแล้ว เราอาจจะพูดคำอื่นที่มันดูแบบถามสารทุกข์สุขดิบที่มันนอกเหนือจาก Good morning how are you นะคะ อาจจะใช้คำว่า how's it going เนี่ยนะคะบรรทัดที่4เนี่ยนะ how is going ลองออกเสียงสิ How's it going แปลว่าเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนประโยคที่5อันนี้ทุกคนเห็นกันบ่อยใช่ไหม ข้างล่างนี้ how are you ใช่ไหมคะ How are you เราออกเสียงสิ How are you นั่นเองแปลว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะคะ ลองดูประโยคถัดไป อาจจะพูดคำว่า how's everything ลองออกเสียงสิ How's everything ทุกอย่างโอเคไหม นั่นก็หมายความว่าสบายดีไหมนั่นแหละเนาะ How's everything นะคะ ต่อไป หรืออาจจะทักทายด้วยประโยคที่มันจะยาวขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะสะดวกใช้นะคะ คำถัดไปลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ What have you been up to? What have you been up to?
What have you been up to?
ประโยคที่สองฝั่งขวานะคะลองอ่านพร้อมกันนะ What have you been up to? นักศึกษาลองอ่านสิคะ
What have you been up to?
โอเค What have you been up to ก็มีลักษณะว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเอง ทีนี้เวลาเราจะตอบว่า หรือเราอาจจะพูดว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ก็ใช้คำว่า nice to meet you ก็คือเห็นนักศึกษาบางคนก็ทักทายเพื่อนๆที่ในคลาสเรียนด้วยกันเนาะ ก็จะพูดคำว่า nice to meet you นะคะ ใช่ไหมป้านางแม่นางก็พูดคำนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ nice to meet you นะคะ หรืออาจจะพูดคำว่า pleased to meet you ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ประโยคสุดท้ายคำนี้ทุกคน long time no see อันนี้เคยได้ยินไหม มีใครเคยได้ยินไหม เวลาคนต่างชาติเขาทักทายกัน เขาพูดคำว่า long time no see มีใครเคยได้ยินไหมคะคำนี้ ไม่เคย เคยได้ยินอยู่บ้างนะคะ ก็คือคำนี้มันแปลว่า ไม่เจอกันนาน ถูกต้อง ได้ยินเสียงแว่วๆมาถูกต้องนะคะ คือนั่นก็หมายความว่าไม่เจอกันนานเลยนะใช่ไหมคำว่า long time no see เนี่ยมันแปลว่าไม่เจอกันนานเลยเห็นไหมเราอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะในการทักทายกันเนาะโอเค ได้แล้วนะประโยคทักทาย นอกจาก hello วันธรรมดาวันนี้เราได้หลายคำแล้วนะทีนี้เวลาเราสนทนาใช่ไหมคะ เวลาเราสนทนานอกจากทักถามกันแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องมีการตอบใช่ไหมคะ เพราะว่าคู่สนทนาก็คงไม่พูดคนเดียวใช่ไหม ต้องถามกันแล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คู่สนทนาเป็นคนตอบนั่นเอง ตัวอย่างง่ายๆเลยเนาะ สมมติว่าคุณ teacher นะคะ จะเป็นคนถามว่าเป็นยังไงบ้าง นักศึกษาก็ต้องตอบใช่ไหมคะว่ารู้สึกยังไงสบายดีไหมหรือไม่สบายยังไงเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะลองถามเนาะ Hello how are you เวลาเราตอบเราจะตอบตามอะไรคะ ถ้าเราโอเคสบายดีเนี่ย เราก็จะตอบคำว่า I'm fine ใช่ไหม I'm fine หรืออาจจะพูดว่าอะไรคะ I'm good ก็ได้ใช่ไหม I'm good หรืออาจจะพูดว่า I'm okay ง่ายไหม เวลาเราบอกว่าเราสบายดี เราพูดเราตอบกลับง่ายๆได้เลยใช่ไหมคะ อาจจะพูดว่า I'm fine หรืออาจจะพูด I'm good หรือ I'm okay แล้วก็อาจจะพูดขอบคุณเนาะเป็นมารยาทใช่ไหมคะ อาจจะว่า I'm fine thank you หรือ I'm good thank you อย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะว่า I'm okay อย่างนี้ก็ยิ่งง่ายเลยใช่ไหม Okay I'm okay thank you อย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวคุณครูลองถามหน่อยแล้วกันว่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง